พิธีประกาศสิ้นสุดคณะกรรมการและสถาปนาคณะกรรมการชุดใหม่ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา นายพงศักดิ์ เกียรติสวัสดิวงศ์ อดีตกรรมการไลออนสากล เป็นประธานประกอบพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสรไลออนหัวหิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แทนชุดเก่าที่หมดวาระลง ที่ห้องสมอเรียงโรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทลแอนด์พลาซ่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีไลออนพศิน สินธุภาชี ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเลดี้ พร้อมด้วยไลออนสุรวีนิ่มวชิระสุนทร ผู้ว่าการไลออนภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี เพิ่งผ่านพ้นและเลดี้ร่วมประกอบพิธี ได้รับเกียรติจากนายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพงษ์ไรศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นายวชิระหัสดีพงษ์ อัยการจังหวัดหัวหิน นายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ดอกเตอร์ลิสาอึ้งเฮง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน นางวาสนาศรีกาญจนา นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางวิรังรองจักรมณี นายกสโมสรโรตารี่หัวหิน และคณะกรรมการสโมสรไลออนหัวหิน และสมาชิกปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมคณะสโมสรไลออนต่างจังหวัดและสมาชิก รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนร่วมแสดงความยินดี กับนายปราโมทธัญกุลสัจจา เป็นนายกสโมสรไลออนปีบริหารที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แทนนางสาวเชอร์มานอุทัยวรรณวงศ์ นายกสโมสรไลออนหัวหินปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หมดวาระลง หลังประกอบพิธีประกาศสิ้นสุดคณะกรรมการบริหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีรับสมาชิกใหม่และพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสรไลออนปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดี พร้อมมอบเงินสนับสนุนให้กับนายกสโมสรไลออนปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำร่วมโครงการไซเฟิร์สมอบแว่นเพื่อน้องอีกด้วย นายปราโมทธัญกุลสัจจา นายกสโมสรไลออนปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล่าวถึงการทำงานของสโมสรไลออนหัวหิน หลังตนได้รับตำแหน่งนั้นก็ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ให้บริการแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ และยังคงทำกิจกรรมเหมือนเดิม กิจกรรมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโครงการสงเคราะห์ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ประสบกับภัยธรรมชาติ โครงการมอบทุนการศึกษาให้เด็กในโรงเรียนพื้นที่อำเภอหัวหิน โครงการมอบแพมเพิร์ส โครงการวีลแชร์ ที่มอบเป็นประจำทุกเดือน ร่วมกับอำเภอหัวหิน กิ่งกาชาด เทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส และจะเน้นในเรื่องโครงการดีๆ Sight First มอบแว่นเพื่อนน้อง ซึ่งเป็นนโยบายหลักของสโมสรไลออนสากล ที่จะเป็นการมอบโอกาสทางด้านสายตากับคนที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ในเขตอำเภอหัวหิน ที่ปัจจุบันมีจำนวนมาก ทั้งนี้สโมสรไลออนทุกสโมสร เป็นสโมสรที่มีอุดมการณ์ที่จะร่วมกันประกอบกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ หรือประสบเคราะห์กรรม โดยมิหวังผลประโยชน์ทดแทนเป็นส่วนตัวแต่ประการใด สโมสรไลออนเป็นเสมือนผู้ประสานงานหรือสื่อกลางที่จะให้บริการแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือทั่วไป ดังคติของทุกสโมสรที่ว่าเรายินดีบริการ We Serve